สวัสดีค่ะบรรทมกกอกค่ะ วันนี้จะพาไปดูชาวบ้านขัวหอยนะคะ ชาวบ้านขัวหอยค่ะ บ้านกวนบุญค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางกวางนี่แหละ
นางกวางมาทำอะไรคะ
มาขัวหอยจ้า
ได้จากตัวแล้ววันนี้
ได้หอย 4-5 ตัวจ้ะ
หายากใช่ไหมคะ
จ้า
หอยน่ะ
มันไม่มี
ไปขัวนายายซ้ายเด้อค่ะเด้อหอยน่ะ
จ้า
นายายซ้ายน่ะมีหอยอยู่
จ้า มันไม่มีนะ ขัวไปขัวมาก็ไม่ไล่ มีแต่หอยเซนดี้หนึ่งตัวนี่แหละ
นะ ขุดไปขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ
หอย ขุดไปก็ไม่ไล่ ไม่ได้หอยเลย จะเอาหอยที่ไหนมากิน แหละหอยเซนดี้เนี่ยหอยเดียวเลย ได้หอยนะยายทมนะ ไม่มีหอยเลย เอาที่ไหนหอยนะไม่มี
สีคาถามาเลย
อีกเท่าใดก็มันไม่ได้ ไม่มีหอยเลย จับแค่ไหนก็มันไม่ไล่หอย ไปเอาที่ไหนยายทม มันไม่มีหอยแล้ว หอยไม่มี
ไหนมาดูซิกระตานะมีเท่าไหร่มีกี่ตัว
ขนาดหอย 4-5 ตัว
มองไม่เห็นหอยเลย มีหอย 4-5 ตัว ขัวไปเรื่อยๆ
ขัวไปไหนมันไม่มีหอย จะไปเอาที่ไหน
<laughs>
ดินก็มันแข็ง ไม่ทมไม่ได้หอย
ชาวบ้านกวนบุญนะคะมาขัวหอยที่นาก็อยู่ใกล้บ้านกกอกค่ะ เนี่ยพาไปชมวิวนะคะ ยายกวางต้นไม้ต้นอะไรเนี่ย
ต้นไม้อยู่ไหนตรงข้างๆ
น่ะมองไปไกลๆนะต้นอะไรใหญ่ๆนะ
ต้นยาง
ต้นยาง กี่ร้อยปีแล้วคะต้นนี้น่ะ
มันเป็น
อ๋อ ต้นยางต้นนี้เป็น100 ปีแล้วใช่ไหมคะ
เป็น100 ปีแล้ววะยายทอม
<laughs> มองไกลๆเนาะไม่ต้องเข้าไปดูใกล้ๆแล้วมันไกลมัน
ไกลอยู่วะมัน ถ่ายยายผูกเลี้ยงวัวอยู่
ยายอะไร
ยายวัดนะ กับเลี้ยงวัวกับยายหลังตัวนึง แมวบ้าอันนั้นนะ ยายทมเอ้ยไม่ได้แล้วล่ะจะกลับบ้าน
จะกลับบ้านแล้วเหรอคะอย่าเพิ่งไปนายายซ้ายก่อน มาไปขัวนายายซ้ายก่อน
โอ้ยมันไม่ได้
หอยหลายอยู่ตรงท่อน่ะเด้อ ตรงท่อนะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้ด้วยนะคะช่องบรรทมกกอกค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ